กีสวัสดาบกราบสวัสดีนะครับ พี่ๆ เอ่อ ในช่อง YouTube นะครับที่กำลัง ดูอยู่เนาะวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับ เมื่อวานนี้ มีใครโชคดีบ้างนะ ก็เช่นเคยนะครับ ช่องของผมนี่ก็จะ คุยเรื่องการทำสวนแล้วก็พาชมสวนนะ แลกเปลี่ยน ความรู้นะครับ อันนี้ถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือนะลองใช้โหมด โปรดูนะครับว่า ภาพมันจะให้เห็น ให้พวกพี่ๆเนี่ยเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ไม่ได้ตกแต่งภาพใดๆนะ ฝรั่งใบแดงนะครับผลแดงอันนี้เป็น ศรีสะเกษเบอร์สองนะครับ ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกก็โตแล้ว ถ้าใครดูตั้งแต่แรกๆนี่มันจะมีสองใบนะ <laughs> ผมถ่าย ชมสวน ให้ได้ดูนะครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับ ชอบทำสวนแต่ยังไม่มีเวลานะครับยังไม่มี โอกาสนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูนะครับ เป็น ความรู้นะครับเป็นเพลินๆกันไปแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ไอ้เจ้าฝรั่งใบแดงเนี่ยนะครับนะ อยากจะบอกว่ามันโตช้ามากๆนะครับ บางต้นเนี่ยถ้าเราเผลอหรือ อยู่ดีๆก็ตุยไปนะ ผมก็ว่ามันโตช้าแล้วมันก็ ใช้เวลาเยอะในการปลูกนะครับ อันนี้เป็น ศรีสะเกษเบอร์สองเบอร์สามนี่ก็จะมีใบลักษณะคล้ายๆกันนะให้จำเอาอะไรประมาณนี้ไม่แตกต่างกันมากนะครับ เห็นเขาบอกว่ารสชาติมันแตกต่างอย่างนี้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าอโยธยานะครับ รู้สึกว่า ดอกออกเยอะนะผมก็ยังไม่เคยกินลูกมันเลยนะ บอกไว้ก่อนแต่ต้นมันสวย แล้วดอกมันก็สวยนะครับ นะครับดอกมัน จะบานออกมาเป็นสีชมพูอย่างนี้นะ นี่ช่อดอกนะครับดอกจะประมาณนี้เลยนะครับนะ ดอกก็ร่วงหล่นนะครับยังไม่ติดลูกนะ ถามว่าทำไมมันถึงร่วงหล่นมันก็อาจจะร้อน แต่ไอโซนนั้นต้นนั้นมันก็มีติดลูกบ้างนะต้นใหญ่ นะครับต้นเล็กก็ดอกร่วงอยู่ นะครับ ไออยากจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะไม่เหมือนต้นสีเขียว ใบสีเขียวนะ ใบสีเขียวนี่จะเลี้ยงง่าย โดยเฉพาะ ใบมันจะมีสองอย่างก็คือใบกลมกับใบเรียวใช่ไหม ไอ้ใบเรียวเนี่ย มันจะเลี้ยงง่ายหน่อย แล้วก็โตเร็วด้วยนะครับ ไอ้ฝรั่งใบแดงเนี่ยผมความส่วนตัวนะแลกแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับนะ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะสังเกตดูว่า ถ้าเรา ถ้าเราให้บำรุงดูแล อย่างไม่สม่ำเสมอหรือ ก็จะมีปัญหานะครับโดยเฉพาะระบบรากเนี่ยรากมัน รากมันมีโรคข้างใต้ดินหรือว่ารากมันปมอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย เนี่ยไอ้ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันก็ลองเสริมรากดูแล้วนะ ยังมีอาการนิ่งๆอยู่ ได้เดือนหนึ่งนะครับนะ รู้สึกว่าจะจะ อาศัยความสม่ำเสมอในการดูแลรักษานะครับ ไอ้แต่ไอ้เจ้า ใบเรียวเนี่ยไอ้ใบสีเขียวเนี่ยมันมันจะ เลี้ยงดูง่ายกว่า โอ้โห เนี่ยครับดอกมันประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปส่องดูว่าลูกไหนมันติดบ้าง เนี่ยนะ ติดแล้วมันก็จะหล่น นะครับ บางทีก็ต้องบำรุงรักษาหนักๆหน่อย นะครับถ้าใครอยากจะปลูกเพื่อเป็น ขยายพันธุ์หรือว่า อะไรต่างๆนานาเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ชิมก่อนดีกว่าเพราะว่าบางคนเขาว่ามันมีรสติดขมนิดๆนะคือเอาเอาพูดตามตรงแต่เรายังไม่เคยชิม เนี่ยลูกนี้ติดละ แล้วการที่จะห่อเนี่ยเอาถุงพลาสติกห่อเฉยๆเนี่ยที่ไปศึกษามาเนี่ย นะครับ มันก็จะ ยังไงนะ มันจะลูกไม่สวยมันต้องใช้ถุงคาร์บอนอะไรต่างๆนานาด้วยนะ นะครับก็แล้วแต่คนจะถนัดนะอันนี้เรา เราพูดให้ฟังจากประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนถ้าท่านใด อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็ สามารถที่จะแนะนำได้นะครับรับฟังเพราะว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยน นะ คือเกษตรเนี่ยผมอยากให้จะเกษตรของบ้านเราเนี่ยผมอยากจะให้มัน มันมีความอะไรนะมีความแบบไม่ไม่ใช่แค่วิถีชีวิตมันมีความโดดเด่น มันมีความสวยงามมันมีรสชาติที่ดี ที่สุดอะไรประมาณเนี้ย มันจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนประเทศนอกเขาอย่างเงี้ยนะครับนะ ไม่อยากให้ พูดมั่วๆนะครับพูดมั่วๆไปแล้วเราก็คนอยากทำเขาบางคนเขาก็เชื่อเรา อันนี้พันธุ์นี้มันดีอย่างนั้นอย่างนี้ดีไม่ดีก็อยากให้บอกกันตรงๆดีกว่า สำหรับการอันนี้น่าจะติดแล้วนะลูกนี้ ลูกนี้จะติดไหมนะ นะครับ น่าจะติดต้นมันก็ไว้ลูกได้แล้วล่ะ นะครับ สำหรับการที่มันมันดอกร่วงมันก็อาจจะดอกมันเยอะมันก็อาจจะร่วงไปก็ได้ นะครับ มันต้องมีแคลเซียมโบรอนมีอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับนะไม้ผล ฉีดพ่นทุก สิบห้าวันทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าคนทุนน้อยผมแนะนำให้ปลูกไอ้ไอ้เจ้าหงจ้นสือดีกว่า นะครับ แต่ต้นมันก็สวยจริงนะ แล้วราคากิ่งก็แพงอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่แพงหรอก คือราคากิ่งค่อนข้างสูงนะครับ ราคาต้นพันธุ์นะครับ บางทีคนก็ชอบแล้วคนชิมก็บอกว่ามันอร่อยอร่อย แต่บางคนไปปลูกแล้วอย่างเงี้ยผมเห็นพี่ๆในกลุ่มนะครับเขาก็บอกว่า เฮ้ยทำไมมันติดขมเอ้ยผลไม้ถ้ามันติดขมนี่มันก็คิดหนักอยู่นะ บางท่านก็อาจจะว่าเป็นเพราะดินหรือว่าเก็บดิบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมก็ถ้าถ้าผมได้ชิมจริงๆมันติดลูกที่สวนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามา ให้ชมว่า มันจะชิมให้ดูนะครับว่ามันมันรสชาติมันจะเป็นยังไง เออ ต้นมะละกอนี่ก็น่าสนใจนะแต่แต่มันให้ลูกเร็วแต่จริงๆแล้วมะละกอฮอลแลนด์เนี่ย คือมันเราปลูกแบบอินทรีย์ดูสภาพมันเนี่ยนะ สภาพมันก็จะมีลูกอยู่แต่ว่ามันโดนไรแดงนะ ให้ลูกเร็วแต่เราต้องรอมันสุกไง คือเราก็เก็บยังเก็บกินไม่ได้แต่ให้ลูกเร็วกว่าฝรั่งแน่นอนเลย นะครับ โดยเฉพาะไอ้ใบแดงนี่มีปัญหาเยอะมากเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าพี่ๆสนใจในการปลูกนะครับ นะไอ้พันธุ์เนี่ยหงจ้นสือเนี่ยนะครับ มันก็เป็นไส้ข้างในมันจะแดง นะ เนี่ยผมย้ายมาปลูกนะตอนมันอยู่กระถางมันก็เหี่ยว บริเวณเนี้ยพอเราย้ายมาปลูกมันเหี่ยวใช่ไหม มันจะมีอาการเหี่ยวก็คือรากมันขาดออกจากกระถางแล้วรากมันขาดนะ พออยู่ได้ประมาณสักสองเดือนนี่มันมาแล้ว ไอ้กิ่งมันออกมายาวเฟื้อยถ้ามันปุ๋ยมันพร้อม มันเลี้ยงง่ายอ่ะมันแตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็ดูดอกมันดูลูกมันเนี่ย เราก็ห่อกินได้นะ อีกอย่างหนึ่งราคาของต้นพันธุ์มันก็ มีราคาที่พอพอจะซื้อมาปลูกได้อย่างนี้ไง แต่ต้นพวกใบแดงอะไรเงี้ยบางเจ้าเขาขายกันสี่ห้าร้อยนะ นะครับ ก็อยากจะบอกเป็นประสบการณ์ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับในการปลูกเนาะ ในการที่จะมีความคิดว่าเออมีเวลาว่างในการทำสวน ก็เอามาให้ชมนะครับ ไม่มีความรู้อะไรมากมาย นะครับ เอามาให้ชมว่าการทำสวนเป็นอย่างนี้นะ เวลาเรามาทำจริงๆก็อาจจะ ดัดแปลงไปตามวิถีชีวิต ที่ที่ผมปลูกนี่ก็เป็นน้ำประปานะเพราะว่าเราเจาะบาดาลแล้วมันมันเป็นน้ำเค็มไม่สามารถที่จะเอาน้ำบาดาลมาใช้ได้ ไอเนี่ยหงจนสือ ต้นมันอยู่ในกระถางแล้วรากมันขาดแล้วก็ย้ายมาปลูก นะครับ พอให้น้ำให้ปุ๋ยมันเป็นเวลาเนี่ยผ่านมาสองเดือนเนี่ยดูดิดูทรงมันเนี่ย นะครับดูทรงไอเรากิ่งมันเหี่ยวใช่ไหมเนี่ย กิ่งมันเหี่ยวอย่างเงี้ยนะครับนะ มันก็แตกออกแตกง่ายมากไม่เหมือนใบแดงนะครับ เนี่ยดูรอยที่มันเหี่ยวเฉาลงไป พอเวลาผ่านไปมันก็แตกกิ่งแตกก้านออกมาอย่างเงี้ย เราก็มีความสบายใจนะฮะต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันจะให้ลูกให้ผล ดูลูกนี้ก็ดกนะครับต้นนี้ ทำไมมันดกจัง เราอยากจะเอาทดลองเอาไว้ทั้งหมดเลยก็ได้หรือเราจะ <laughs> เด็ดทิ้งไปรู้ก็ได้นะ ต้นพันธุ์มันมันมันโตเร็วไงอยากจะบอกว่าไอ้พันธุ์นี้มันโตเร็ว ส่วนเรื่องของรสชาติผมก็ยังไม่เคยชิมอีกอะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราทั้งทำงานทั้งอะไรปลูกไปมันก็ตายบ้างทีนี้เราเตรียมพร้อมแบบเอาจริงเอาจังนะครับอยากจะมาปลูกบั้นปลายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีวิถีชีวิตแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอยากให้แบบ งานไม้ผลนะครับงานเกษตรกรเนี่ยให้มัน ได้ส่งออกเมืองนอกบ้างให้มันมีราคาบ้างอย่างนี้เนาะ อยากจะพูดความจริงว่า ว่าไอ้ต้นแบบเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่พูดแต่ข้อดีอย่างเงี้ยนะ เวลาเรามาปลูกหรือว่าเวลาคนที่มีทุนจริงๆอ่ะเขาสนใจอ่ะเขาทำจริงๆจังๆเขาก็จะได้เลือกสายพันธุ์ที่มันตรง คนที่ทำเกษตรเนี่ย ก็จะได้แบบมีมีตัวเลือกไง เราพูดจริงๆกันเลยดีกว่าว่าพันธุ์นี้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ใช่ไหมครับ มันจะเป็นอย่างนั้นอันนี้เราพูดแต่ข้อดีมัน ประมาณนี้ มันก็จะได้ไม่ใช่แค่วิถีชีวิตในการทำเกษตรไม่ใช่แค่ความสุข มันเป็นทั้งวิถีชีวิตเป็นทั้งความการพัฒนานะครับสายพันธุ์ไม้ผลของบ้านเรา นะครับ ให้มีรสชาติอร่อยนะครับ ให้มีให้มันมีเยอะๆแล้วก็มีนายทุนมาซื้อไปขายต่างประเทศอย่างเงี้ยนะ <laughs> อยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ บ้านเราก็จะได้แบบ เจริญทั้ง ทั้งเรื่องของ เกษตรนะครับ นะครับแล้วก็เจริญทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเนาะ นะ เอาพูดกันจริงๆดีกว่าอย่างนี้นะครับนะ ถ้าดอกดอกมันก็สวยนะ สวยจริงๆนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ยังผมอยากจะชิมลูกก่อนนะครับ พอชิมเสร็จมันอร่อยจริงหรือมันมันสวยแต่มันสวยก็ใช้ได้ละ นะครับเราก็ยังอยากจะขยายพันธุ์นะครับ เพื่อ ที่จะแบ่งปันนะครับ อืม อยากให้บ้านเรามี การพัฒนาที่มันแบบว่าไม่ใช่แค่ที่วิถีชีวิตแต่เนาะเอาว่าง่ายๆประมาณนี้นะครับนะ ต้นมันโตช้านะครับ ถ้าใครก็อย่างที่บอกถ้าแบบเรามีมันโตช้ามันก็ได้เงินช้า มันเป็นลูกช้า นะครับ ถ้าใครแบบ ลาออกมาแล้วก็มาอยากมาปลูกฝรั่ง ก็เล่นสักน้อยๆต้นแล้วกันนะถ้าอยากจะปลูกติดสวนไว้ แต่ถ้ามีทุนจริงๆอยากจะทำแปลงจริงๆก็น่าจะปลูกไอ้หงจ้วนสือนั่นแหละ นะครับไอ้หงเป่าสือนี่เขาเขาเขาก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆมันก็มันก็อร่อยนะผมก็เคยกินอยู่ ใช้ได้นะครับ แต่ เอ่อ อ่าด้านอาหารของมันน่าจะใช้อาหารเยอะกว่าพันธุ์อื่นแล้วก็มีขั้นตอนที่ละเอียดมากกว่า พันธุ์หงจ้วนสือนะครับนะ อืม ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวพาไปดูผมผมจะมีไอ้ศรีสะเกษเบอร์สามอยู่ต้นเดียวนะครับ อ่าใบเรียวเนี่ยธรรมชาติของมันเนี่ยใบเรียวเนี่ยจะ อันนี้มันใบกลมใช่ไหม เป็นแดงอโยธยาอันนี้ใบเรียวเนี่ยมันจะโตเร็วกว่าใบกลมนะ เนี่ยออกดอกเยอะ นะครับถ้าเห็นสีใบเนี่ยครับสีใบมันจะซีดๆอย่างเงี้ย ก็อันตรายแล้วนะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าต้นมันแดงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ถ้าใบมันคล้ายๆมันจะซีดๆเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะอยู่ดีๆก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องเตรียมไอ้เจ้า เจ้าตอตอขี้นกหรือตอ ฝรั่งนะครับมาเพื่อที่จะเสริมรากเวลามันป่วย ว่าเราจะขุดมารักษาหรือจะใช้น้ำยงน้ำยาเราก็ต้องกินลูกมันใช่ไหม หรือเราจะจำหน่ายลูกมันใช่ไหม ก็ว่ากันไปนะหลากหลายวิธีให้เราซ่อมแซมต้นไม้นะครับ อ่า สวยนะอยากจะบอกว่าต้นมันสวยจริงๆ นะครับดูดูดูต้นนี้นะ ใบจะมีสีแดงนะครับนะ อโยธยาเบอร์สามนะต้นนี้ใบจะออกหมองๆหน่อย นะครับผมก็เลยใช้วิธีการเอาเนี่ยขี้นกมาเสริม รอให้ขี้นกมันโตนะครับแล้วก็จะเสริมรากไปเห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะพาชมสวนนะครับฝรั่ง สวนฝรั่งข้างบ้านนะครับนะ แล้วก็แนะนำพี่ๆคนไหนก็อยากจะ ติชมหรือแนะนำให้เสริมนู่นเสริมนี่ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคขอบพระคุณที่รับชมนะครับ